ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายสนธยาคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาเป็นประธานประชุมแผน Pattaya move on พร้อมด้วยนายขจรเดชอภิชาตตรากุลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานเมืองพัทยานายธเนศ สุพรสหัสรังสีประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี นายพิสูจน์แซ่คูนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกนายบุญอนันต์พัฒนสิน เป็นนายกสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยาและตัวแทนภาคการท่องเที่ยวเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ โดยในที่ประชุมนะครับมีการหารือและหาข้อสรุปเกี่ยวกับการจัดทำแผน Pattaya move on ในการเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่รับวัคซีนแล้วนะครับมาอย่างพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงและอำเภอสัตหีบโดยที่ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องอยู่หรือในพื้นที่2อำเภอนี้อย่างน้อย7วันก่อนออกเดินทางไปพื้นที่อื่นภายใต้แนวคิด Neo พัทยา ซึ่งเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับที่จะเน้นเกี่ยวกับการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวรวมทั้งการพัฒนา ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวโดยกลุ่มประเทศที่จะเปิดรับเข้ามาในพื้นที่นั้นนะครับจะเป็นกลุ่มประเภทความเสี่ยงต่ำตามรายชื่อจากกระทรวงสาธารณสุขและเป็นนักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์วัคซีนแต่ละชนิดแล้วในระยะเวลาการฉีดวัคซีนมากกว่า 14 วันแต่ไม่เกิน 1 ปี ทั้งนี้นะครับวัคซีนที่นักท่องเที่ยวได้รับจากประเทศต้นทางนั้นนะครับจะต้องรับรองโดยรัฐบาลของประเทศนั้นๆส่วนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12-18 ปี จะต้องได้รับการตรวจโควิด -19 มาแล้วก่อนเดินทางไม่เกิน 72 ชั่วโมงพร้อมกับโควิด -19 ฟรี Certificate นะครับโดยนักท่องเที่ยวต้อง พักอาศัยอยู่ในโรงแรมที่รับมาตรฐาน SHA Plus และ สามารถทำกิจกรรมใช้บริการได้จากสถานประกอบการตามพื้นที่ที่กำหนดที่รับมาตรฐานเท่านั้นนะครับอีกทั้งจะต้องรายงานตัวผ่านระบบแอปพลิเคชันที่รัฐบาลกำหนดทุกวันตลอดระยะเวลา 7 วันที่พักอยู่อาศัยในพื้นที่ซึ่งพัทยา Move On นะครับถือเป็นการดำเนินการภายใต้มาตรการ SOP 12 มาตรการคือ 1. มาตรการรองรับเที่ยวบินระหว่างประเทศของท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาและสนามบินสุวรรณภูมิ 2. มาตรการเดินทางจากสนามบินที่เข้าพัก 3. มาตรการบริการระหว่างลูกค้าเมื่อมาถึงจุดเช็คอินของโรงแรม 4. มาตรการท่องเที่ยวชายหาด 5. มาตรการจัดการสำหรับพื้นที่พักผ่อนแบบองค์รวม 6. การท่องเที่ยวและการเดินเรือ 7. มาตรการสำหรับผู้ให้บริการโดยสถานประกอบการหรือโรงแรมที่จะเข้าร่วมนะครับต้องมีการรับรองมาตรฐาน SHA Plus เป็นหลัก ซึ่งการดำเนินการตามแผนดังกล่าวนะครับจะบรรลุเป้าหมายนั้นประชากรและแรงงานในพื้นที่เมืองพัทยาอำเภอบางละมุงและอำเภอสัตหีบจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 70% ภายในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้เพื่อจะสามารถเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวในฤดูกาลท่องเที่ยวปลายเดือนตุลาคม 2564 โดยมีกลุ่มประเทศเป้าหมายหลักคือเยอรมันและรัสเซียนะครับ ทางด้านของนายสนธยาคุณปลื้มนะครับนายกเมืองพัทยาท่านได้มีการกล่าวกับผู้สื่อข่าว BTV ว่าสำหรับแผนการพัทยา Move On นะครับเป็นความร่วมมือระหว่างเมืองพัทยาการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานเมืองพัทยาโดยได้มีการนำเสนอผ่านดร.ทศพรสิริสัมพันธ์ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานการท่องเที่ยวประเทศไทยในการหารือนะครับเพื่อจะเดินหน้าต่อด้านการท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยาที่เชื่อมโยงไปกับเรื่องของวัคซีนที่จังหวัดชลบุรีจะต้องได้รับการจัดสรรวัคซีนเพื่อจะนำมาฉีดวัคซีนให้กับประชาชนตามเป้าหมาย 70% โดยส่วนของพัทยา Move On นะครับเป็นการโฟกัสไปยังพื้นที่การท่องเที่ยวททท.พัทยานะครับก็นำพื้นที่เมืองพัทยาเป็นหลัก แล้วก็มีการติดต่อ ในส่วนของอำเภอประมุงและอำเภอสัตหีบเป็นหลักด้วยเช่นกันนะครับในการจัดทำแผนดังกล่าวโดยประชากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนตามเป้าหมาย 70% นั้นนะครับจะต้องได้รับการจัดสรรวัคซีนจำนวน 900,000 โดสตามแผนของพัทยา Move On ซึ่งได้มีการวางแผนจัดฉีดวัคซีนวันละ 15,000 โดสในพื้นที่เมืองพัทยาและพื้นที่โดยรอบเพื่อให้สามารถเปิดเมืองพัทยาและก็เปิดเมืองนะครับเพื่อจะต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแบบไม่ต้องกักตัวในไตรมาสที่ 4 นี้ตามแผนที่รัฐบาลกำหนดไว้ทั้งนี้แผนพัทยา Move On ที่เมืองพัทยาททท.สำนักงานเมืองพัทยาและภาคธุรกิจในเมืองพัทยานะครับได้ร่วมจัดทำขึ้นหลังจากนี้นะครับมีการเสนอให้ทางสาธารณสุขเห็นชอบก่อนจะผ่านไปยังศูนย์บริหารจัดการเศรษฐกิจและส่งต่อไปให้ศบค.พิจารณาอนุมัติก่อนกลางเดือนมิถุนายนนี้เพื่อให้สอดรับกับแผนการฉีดวัคซีนที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้โดยส่วนของเมืองพัทยาและภาคการท่องเที่ยวนะครับก็มีการเสนอแผนการพิจารณาและเพิ่มสัดส่วนของวัคซีนที่จะมีการจัดสรรให้กับจังหวัดชลบุรีเพื่อจะสามารถขับเคลื่อนการป้องกันการแพร่ระบาดและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในจังหวัดชลบุรีให้เดินหน้าต่อไปได้ไปฟังเสียงของท่านนายกเมืองพัทยาหน่อยครับ
ในเรื่องของพัทยา Move On เนี่ยนะฮะเป็นส่วนที่ทางเมืองพัทยาร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ โดยการ นำเสนอโดยผ่านทางท่านดร.ทศพร สิริสัมพันธ์ ท่านประธานที่ปรึกษานายกและเป็นประธานของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในการที่ประชุมหารือกันในส่วนของเรื่องการจะเดินหน้าต่อของทางด้านการท่องเที่ยว นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของทางเมืองพัทยา นะครับก็มาผูกกับในส่วนของเรื่องวัคซีนที่ทางจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับจะต้องได้รับการจัดสรรมาเพื่อที่จะฉีดให้กับประชาชนตามเป้าหมายคือให้ได้ 70% นะครับซึ่งในส่วนของ pattaya Move On เนี่ยเป็นการโฟกัสในส่วนของพื้นที่ท่องเที่ยวซึ่งทางททท.พัทยาเนี่ย ก็นำในส่วนของพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ติดต่อก็คือ อำเภอบางละมุงและอำเภอสัตหีบมาเป็นหลัก นะครับซึ่งในอำเภอบางละมุงนะครับมีประชากรประมาณ 300,000 ประมาณ 308,000 คนสัตหีบก็ประมาณ 160,000 คน นะครับรวมทั้งประชากรแฝงด้วยเนี่ยประมาณ 600,000 คน นะครับแล้วก็พอมาดูในส่วนของเรื่องตัดของประชากรที่อายุไม่ถึง 18 ปีลงไป แล้วกับจำนวนของประชากรที่จะต้องได้รับวัคซีนประมาณ 70% ก็คืออยู่ที่ประมาณ 400,000 เศษนะครับประมาณ 400,000 เศษ นะครับก็จึงได้มีการนำเสนอไปในส่วนของ ในเรื่องของพัทยา Move On เนี่ยก็คือ จำนวนวัคซีนที่จะต้องได้รับในพื้นที่นะครับก็คือประมาณ 900,000 โดสนะครับประมาณ 900,000 โดสซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเราได้มีการนำเสนอไปตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีที่ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย มาประชุมร่วมกับเราที่พัทยา นะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนั้นก็เป็นในเรื่องของการทำแผนลงไปในรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับว่าในเรื่องของ วัคซีน 900,000 โดสที่สำหรับในพื้นที่ท่องเที่ยวคือพัทยาและพื้นที่โดยรอบรวมถึงสัตหีบเนี่ย จะใช้วัคซีนแล้วก็มีวางแผนในการฉีด วันละเท่าไหร่นะครับซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย เรามีการคาดการณ์และวางแผนกันไว้ว่าในส่วนของวันละ 15,000 โดสในพื้นที่พัทยาและพื้นที่โดยรอบเนี่ย นะครับก็จะสามารถทำให้ในส่วนของพัทยาเนี่ย เปิดได้ในไตรมาสที่ 4 ตามแผนที่ทางรัฐบาลได้กำหนดไว้ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนที่ทางททท.ร่วมกับทางสมาคมธุรกิจและการท่องเที่ยวและทางภาคเอกชนเนี่ยร่วมกับทางเมืองพัทยาได้จัดทำแผน ตรงนี้ขึ้นแล้วก็จะนำเสนอให้ทางสบคโดยผ่านศบคชุดเล็ก นะครับซึ่งก็จะ สอดรับกับในส่วนของเรื่องแผนการฉีดวัคซีนซึ่งทางรัฐบาลได้กำหนดลงมานะครับซึ่งทางเราเองเนี่ยได้นำเสนอไปในเรื่องของการพิจารณาการเพิ่มสัดส่วนของวัคซีนที่จะ ให้กับจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งก็จะทำให้ในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดชลบุรีเนี่ยสามารถเดินหน้าไปได้นะครับพัทยา Move On เนี่ยก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือ ในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของทางแผนทางด้านธุรกิจเพื่อรองรับ ในเรื่องของการเปิดเมืองที่จะเกิดขึ้นตามแผนของรัฐบาล